สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู episode ห้องพักแพทย์ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติ หลายคนคงมีคนในครอบครัวนะครับ ที่พออายุมากขึ้น อาจจะมีโรคทางสมอง โรคหัวใจหรือโรคเรื้อรังต่างๆ แล้วก็ต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดนะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นมาสำหรับดูแลกลุ่มผู้สูงอายุสำหรับคนที่มีปัญหาในการดูแลนะครับ ทางศูนย์ก็จะช่วยดูแลให้นะครับ เป็นศูนย์ของมสวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศูนย์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ภาพที่เห็นก็คือเป็น บรรยากาศของศูนย์นะครับ หลังจากขับรถเข้ามา ก็จะเป็นตึกแล้วก็มีตึกทางด้านหน้านะครับ เป็นบริเวณทางเข้า พอหลังจากเราเข้าไปก็จะมียามคอยต้อนรับ แล้วก็เขียนป้ายว่าคลินิกผู้สูงวัยนะครับ ภายในก็ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อย มีรถเข็นให้บริการ มีห้องทำหัตถการ มีโถงรับรองนะครับสำหรับลงทะเบียนบริเวณคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับ ว่ามีห้องรับรอง มีห้องตรวจสำหรับหมอด้วยนะครับ ไว้สำหรับตรวจผู้ป่วย แล้วก็โถงทางเดินก็ดูสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ บริเวณส่วนของภายนอกอาคารพอเดินออกมาแล้วเนี่ย ก็จะมีการประดับตกแต่งที่ค่อนข้างสวยแล้วก็สะอาดตานะครับ ศูนย์แห่งนี้เพิ่งเปิดมาได้ไม่นาน แล้วก็จะมีทางที่จอดรถ แล้วก็ทางเดินไปยังห้องส่วนของห้องผู้ป่วยนะครับ ซึ่งห้องผู้ป่วยที่นี่จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือแบบ พอทำกิจกรรมได้ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง หรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย หรือว่าห้องพักแบบพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องพักแบบพรีเมียมนะครับ ก็คือจะต้องเดินมาทางนี้เป็นทางตึกที่อยู่ติดกันนะครับ บริเวณทางเดินก็ จะมีอยู่ทางข้างๆนะครับ บริเวณศูนย์นี้ก็จะติดกับวัดนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของห้องพรีเมียมนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ห้องนะครับ ข้างๆก็จะเป็น ส่วนของวัดนะครับ ที่อยู่ติดศูนย์แห่งนี้ พอเราเปิดประตูเข้าไปในส่วนของห้องพักพรีเมียมนะครับ ข้างในก็จะมีส่วนของจัดเป็นสัดส่วนนะครับ มีเรื่องของ ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีชั้นวางของ มีไมโครเวฟให้ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้า พื้นก็จะเป็นแบบกันลื่นนะครับ มีส่วนของชักโครก แล้วก็มีที่อาบน้ำที่เป็นแบบน้ำร้อนน้ำเย็นได้ แล้วก็มีแสงส่องเข้ามาด้วยนะครับ มีกระจกบานใหญ่ในห้องน้ำไว้สำหรับดูแล้วก็แต่งตัวอะไรเงี้ยได้นะครับ ส่วนของภายในห้องเนี่ยก็จะมีที่นั่งทานข้าวนะครับ แล้วก็มีตรงเรื่องของตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เย็น แล้วก็มีทีวีด้วยนะครับสำหรับดูทีวีได้ ตรงส่วนของตู้เสื้อผ้าก็เป็นตู้เสื้อผ้าปกตินะครับ มีที่วางของมีราวสำหรับแขวนเสื้อผ้า มีโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะหนึ่งที่มองออกไปดูวิวข้างนอกได้ ห้องนี้ก็จะเห็นวิวข้างนอกก็มีต้นไม้นะครับ แล้วก็ เป็นตึกข้างๆกัน ทางด้านของเตียงนะครับ ก็จะเป็นเตียงปรับได้ แล้วก็มองออกไปข้างนอกก็จะเป็นวิวของสวนนะครับ วิวของสวนก็ สวนค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้คือของเตียงนอนนะ สวนที่มองออกไปเนี่ย ก็จะมีศาลากลางน้ำนะครับ มีน้ำพุ แล้วก็มีสถานที่ทานข้าว มีกาแฟอเมซอนด้วยนะครับ เข้ามาเปิดให้บริการในนี้ แล้วก็มีป้อมยามใกล้ๆเลย อันนี้ป้อมยามอยู่ขวามือนะครับ พอเราเดินไปก็จะผ่านตรงส่วนที่เป็นสวนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนแล้วก็ไว้สำหรับให้ผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ เราสามารถเดินชมรอบๆได้นะครับ ตรงนั้นก็มีน้ำพุแล้วก็ศาลากลางน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตึกข้างๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตึกข้างๆ ตึกก็ออกแบบไว้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นตรงที่ขายกาแฟอเมซอนแล้วก็ร้านอาหารนะครับ สามารถเข้ามาทานได้ด้วยคนภายนอกนะครับ มีห้องเวชศาสตร์ฟื้นฟู ที่นี่ก็จะมีนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ ห้องปกตินะครับ อันนี้สำหรับอาจจะคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องได้รับการดูแลใกล้ชิด ก็จะจัดห้องเป็นสัดส่วนนะครับ มีวิวออกไปมองนอกหน้าต่างได้ ส่วนของที่เป็นสัดส่วนเนี่ยก็จะเป็นเตียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็กั้นเป็นล็อกๆนะครับ ตรงนี้ก็จะดูคล้ายๆกับโรงพยาบาลนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามทางก็จะมีเครื่อง ช่วยกระตุ้นหัวใจด้วยเครื่อง AED ครับไว้ช็อตไฟฟ้า แล้วก็มีทางเดินนะครับที่ออกแบบมาสำหรับรถเข็นได้ มีหอบริบาลหลายที่นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ผู้สูงวัยผู้หญิง มีห้องทำฟันด้วยนะครับ สามารถทำฟันขูดอุดถอนได้ แล้วก็ทางเดินก็ออกแบบไว้ค่อนข้างดีนะครับ มีหนังมาถ่ายหลายเรื่องนะครับ อันนี้เป็นชั้น2นะครับ ก็จะเป็นส่วนของลานกิจกรรมผู้สูงอายุ ข้างบนก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวได้รอบๆของส่วนนี้เลยนะครับ วิวก็ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูส่วนของวิวทางด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเราก็จะเห็นถนนสนามหญ้านะครับ แล้วก็มีของเล่นเด็กเล็กๆที่เห็นอยู่ข้างล่างด้วยนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มองไปตรงข้างๆพระพุทธรูปนะครับ ก็จะเห็นส่วนของ น้ำพุนะครับศาลากลางน้ำค่อนข้างสวยทีเดียวครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อไปที่ ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็เป็นของรัฐบาลนะครับ แล้วก็มีคุณหมอผู้สูงอายุ มีพยาบาลนะครับ มีนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด ค่อนข้างครบนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็ ถ้าเทียบกับศูนย์ของเอกชนแล้วก็จะมีราคาที่ถูกกว่านะครับพอดีผมได้มีโอกาสไปดูแล้วก็ไปใช้บริการก็เลยมารีวิวให้เผื่อสำหรับใครที่สนใจที่จะไปใช้บริการที่นี่นะครับ ถ้าใคร ชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอยตามดูคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ